จะไปไหนอะ
เข้าอะไรเลยบอกแม่งกับมันอะตัวนู้นดีกว่าตัวนี้เราสู้ไม่ได้แน่เลย
โอเคชนตรงแล้ว ได้
ตัวนู้นโอเค
เฮ้ยเซนเนลอ้า
มาวอให้วอให้ มีนี่ตีหนึ่ง
โอเค วิ่งเข้าบ้านจบเฮ้ยข้างหน้ามีข้างหน้ามี
เดินมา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 เห็นแล้วเห็นแล้วเดินมาก่อนเดินมาก่อน
เดี๋ยวกูอ่ะ
ด้านหลังอย่ายิง
ไอ้ท็อปกูมาแล้ว
ลูกซอง ล็อกขาคอแตก
เดินมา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 
สอง
จะตายแล้ว ล้ม
เดินมาที่เดินมาที่กูปะ
ทัดซ้ำให้หน่อย ตาย
หนึ่งถอยมาได้ไหม
โอเคโอเคไปไปไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแล้วหลังหลังท็อปหลังมึง
หาที่ครบหน่อย
ล้ม ตัวนึง ลบคอแตก
ไป
ตายหมดตายหมด
สวย มีตีนู้นนะ
สุดสุดสุด
ตีนู้น
โคบ้าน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 มีแหวกมีแหวกกูมีแหวก
โอเคงั้นกูเอาอีกอันนะ กดเลยกดเลยกดเลย
เดินไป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 
โอ้โอเค
ไอ้ท็อปมันไปแล้ว ท็อปตรงนั้นมีท็อปตรงนั้นรอเพื่อนด้วยรอเพื่อนด้วย
ได้ มีหน้ากูเลย
เวลามันเอามึงอ่ะกูช่วยไม่ได้ไง
ข้ามไปนู้นได้ไหม
กูใส่ในบ้านให้กูใส่ในบ้านให้
เฮ้ยข้างหลัง
เฮ้ย
คอแตก
ออกเทนจะตายออก
ล้ม
อ๋อตายอ๋อตาย
เทนจะตาย ล้ม
ตายหมด
สุดกว่า ถ้ากูพร้อมแล้ว
มีชิวอีกอันปะ
อย่าเพิ่งดับดีกว่าอย่าเพิ่งดับ
อุ้ย
ไม่ดาบดีกว่าไม่ดาบไม่ดาบมันมอง มันชุบแล้ว
มากลับมาอีแวกกลับมาอีแวกกลับมาอีแวก
เฮ้ยเชือกขอแดง
อุ้ยทัด ท็อปท็อปท็อปมาท็อปท็อปกลับมา วอให้
ทับอีกอ่ะ มันมีกล้องมันมีกล้องทอง
อุ้ยท็อป
ขึ้นมา
พอแตกดาวเอาก่อนเอาก่อน
เอาไหมใช่ไหมเอาใช่ไหม
หนึ่งบินขึ้นมา
เอาดิ
มีที่เติร์ด
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอา ไอ้ยามันเก็บกูเลย
หาย ครับ หนีได้ไหมหนีได้ไหม
ดาวตัวนึงอ่ะ
ยังไงกูก็สู้ไม่ได้เลือดไม่เต็ม
หลังมึงมีนะ
เห็นไหม
รอขวาขวาตบขวามา บนบนบนเดินเดินไปแล้วเดินแล้ว โอเคโอเคไปได้เดินไปได้
แล้วมาหันมายิงกูนะ
โอ้ย มันยิงโดนมึงนะ
เออ
แต่ตีเติร์ดใช่ป่ะโดน
ใช่
เล่นเลยเล่นเลยท็อปช่วยช่วยช่วย
ล้ม
สวยเก็บเก็บ หลังหลังท็อปหลัง หลังด้วยเช็คหลังด้วย เฮ้ยมึงชุบกูได้นะเนี่ยใช่ป่ะ
ต้องขยับเข้าไปหน่อย
ที่กูที่กูที่กูเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยเอ้ยเข้าหน่อย
โอเค
กูก่อขาว
หนึ่งเมากระสุน
ก่อแดงก่อแดง ไอ้หนึ่งก่อแดงก่อแดง
โอ้
กูจะคิวแล้วอันติ
หน้ากระสุนอะ
เต็ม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 แต่มันยิงทิ้ง
แป๊บนึงนะทัดแป๊บนึง
เที่ยมันหลบอยู่
เอาเลยเอาเลย
รอ
มันไม่พีคมันไม่พีค
มันหลบไปไหนมันหลบไปไหนกระสุนอยู่ไหนวะ
มันหลบอยู่ด้านขวาจากที่มาร์กู
มันอยู่หลังเนินนะอยู่ตรงนี้ได้ไหมหลังกำแพง วิ่ง ฉีกซ้ายมาหลังกำแพง
ทัดบ้านฝั่งซ้ายมีตีหนึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยเสียตัวนี้ไงสแกน
อ๋อ ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
นี่มาได้มาได้วิ่งฉีกซ้ายขึ้นมาวิ่งฉีกซ้าย
มึงกูวิ่งไม่ได้นะเว้ยกูเกาะขาวดีประเด็นอะ
วิ่งขึ้นมาเลยมันไม่มอง
ไม่มองไม่มองกูดูให้กูดูให้
หายไม่รู้ไปไหนแล้ว เฮ้ยหาย
ล่างนี้ล่างนี้
อ้าว อยู่นี่
เอ้ยถ้าไอ้ท็อปอย่าแยกกันทัดอยู่นี่ทัดอยู่นี่
นี่มันชนกูแล้วเนี่ย
โอเคไปช่วยทัด
อยู่หลังกำแพง
หนูปะ
ไม่หน่อยเต็มที่เต็มที่
อืมโอ้โห ท็อปอย่าพี่แกมี Hammer Point
กูวอ
ตาย เผาโดนเผา
อันตีแตกอันตีแตก กูแบตกูแบต
ก่อแตกตัว มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วเราได้ position เราได้ position
สวย มันจุบมันจุบมันจุบ
มันอยู่ข้างล่างอยู่เลยอ่ะมันยังไม่ลงอ่ะเออมันนี่อยู่จุบอยู่
ล้มเหรอ26ขอม่วง ก่อแตกคิ้วเฮ้ยโลบ้า
แม่กูโอเคเปิดหน้าเลยกัน
ขาดก็แตกขาดก็แตกเสียหน้ากูเสียหน้ากู
ที่ ที่
สวยทำให้ทีทำให้ที
ล้ม
เฮ้ยช่วยหน่อยเฮล
กูซ้ำเสียอยู่กูไม่มีเกาะ
สับสับสับ ขึ้นกลับขึ้นมากลับขึ้นมา
โลบ้าโลบ้า โลบ้าอยู่หลังนี้
เดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนกลับมาเลยกลับมาเลยไม่มีกูไม่มีกูไม่มี
โลบ้าก็แตกโลบ้าก็แตก
โอเคโอเค
สวย
ล้ม
สุดยอดเพื่อน กูเพิ่งได้แม็กไลท์
กูพร้อมกูพร้อม
แป๊บขอเติม
เฮ้ยเติร์ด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 
เติร์ดได้ควรเติร์ดเลยควรเติร์ดเลย
มีอันตินะเอานะ
เกาะแตก
ยิงยิงนี่ยิงก่อแตกยัง
ไม่ ยิงใครวะ
เกาะแตกแล้วหลังหิน
ได้ไหมอันติอันติอันติมา
เอาไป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 
ไป
โอ้โห แป๊บนะแป๊บนะ เดี๋ยวกระสุน
แบงก็แตกแบงล้มแบงล้ม
เฮ้ยข้างหลัง คิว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 
กูคิวกูคิวกูคิว
อ๋อกูดาวไอ้เหี้ยโดนสิ
ไป ต่อไปนะแป๊บนะ
เล่นไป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 นี่นี่นี่
มันกำลังบินลงข้างหลัง
บังกูบังให้กูบังให้กูบังให้
โอ้ไม่ได้ว่ะ แม่งโดนไอ้เหี้ย
โอ้ shit เอาแยกไปอ่ะเมื่อกี้ใครแยกไปฝั่งนู้นอ่ะ เออ
โอ้ยบีแบกมาแล้วบีแบกมา
เตรียมตัวสอยมันดิ ใครมีแหวกมั่ง เฮ้ยได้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 เอาดิเอา สวย
คนเดียว
ตัวเดียวสองตัว เอาแม่งก่อนเลย
แม่ไปเอาตัวสุดท้ายอ่ะ
แต่ไม่รู้อยู่ไหน
ไอ้ตัวนี้ไปทางไหนมันไปได้ปะทางนี้
ไปได้
อืมมันต้องวิ่งมา
ตัวอยู่ไหนวะไอ้สัตว์กูกลัวเหี้ยนี่ไปอยู่ข้างหลังเราดิประเด็น
เค
ไปไหนจ้าอาจารย์เอ๋ตัวเอง
ไม่ เนียนนะครับไม่เนียนนะครับ คิวคิวคิว
กูวอบิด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 
นี่ เกาะม่วง
เพื่อนมันรับ
นิวคาสเซิลเกาะแตกโอ้
อุ้ยเหี้ย
สวย
โห ทัดชุบได้ป่ะเติมก่อนเติมก่อน
ครับมึงหลบไปหลบไป
เกาะแตกเกาะแตกเอาเลยเอาเลยเอาเลย สวย ปล่อยไปปล่อยไปให้มันตายวง
รอตายตัวนั้นตาย
มีคนตาย
เติมไม้ไปเติมไม้ไป
เฮ้ยเหี้ย ต่อหน้าเลย โอเค หาคิว
มีเมจิตชิวมีชิวให้ชิวชิวชิว
คิวคิวคิวลงวางเลยวางเลยวางเลย
มี เออ
เออ
ไอ้สัส
<laughs>
ทัดสว่านตรงนี้ได้นะสว่านตรงเนี้ย
ไม่ได้
โอเคมันเข้าบ้านไปแล้ว สว่านยังอีแวกได้เลยอีแวกได้เลย โอ้ยหนึ่ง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  โอ้หนึ่งรถหนึ่งรถหนึ่งรถ
What the fuck
ไอ้เหี้ย ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ
วงวงด้วย
อีแวกกันที่มึงไหม
หลุดแล้วหลุดไปแล้วไม่มี
โอ้โห
มึง
สุดยอด
หนึ่งมี
<laughs>
นั่นไปวิ่งวิ่งไปเอาอีกมาเลยมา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 วิ่งตามมาวิ่ง
โอเคโอเคโอเค
มึงขึ้นไปสอง โอเคขึ้นไปสามแล้วมาเลยทัดมาเลย
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ โอ้ยรถ
อ่าขึ้นขวาขึ้นขวาขึ้นขวา
โอเคโอเคโอเค
ซ้ายขวา
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ดูอะไรดูอะไร
ยึดบ้านยึดบ้าน
เข้าบ้าน
อ๋อ
อยากได้กระสุนไล่เพิ่มอ่ะ เออเออไอ้เหี้ยมาจากข้างหลัง
มึงโดนตุยตูด
ลิมี Disruptor นะ มันน่ะมี Disruptor
โอเค
อาร์อาร์
โอ้ย กูไม่มีแบต
อ่า มีคิวเบรกได้ แบตเหรอมีอันนึง
โอ้ยทัด
โอ้ ปืน ออกทางไหนออก
ล้ม ทำเหี้ยอะไรมึงอ่ะ
วิ่งวิ่งออกล่างซ้ายไหนนะ วิ่งวิ่งไปนี่นะวิ่งไปนี่นะ
ได้
เหี้ยเน็ตป่ะ
เออมึงหลุดแล้วมึงก็โดนยิงแบบเอื้อเอื้อเอื้ออ้า
แบต
โอ้ยชิดเป็นเหี้ยอะไรวะ
มันวิ่งแล้วอ่ะ
<laughs> มันไปแล้วเหรอ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่ซ้าย
ที่ไอคนที่กูยิงล้มไม่รู้ไปไหนแล้ว
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อม
มามามา
ไป
เสียดายจัง
มันอยู่ขวา
มึงรุดของที่ตัวยัง
กูไม่ได้ว่างรุดเลยเพราะว่าวงมาพอดี นี่
นี่ไงข้างล่าง
ขอแดงขอแดงขอแดง ไอ้ย่า
โอ้กูโดน อ่า ไอ้ดาว
โอ
เป็นระเบิดลูก
้
เดี๋ยวนะ
ไม่มีคิวแล้วครับอ้าย
อ๋อเจอแล้วอยู่ข้างข้างนู้นบ้านบ้านนู้นบังคับ โอ้กูโดนบนเนินยิงว่ะ เนินข้างๆเนินข้างบ้าน
กูจะซ้ำตีนั้นน่ะแต่ว่ามันคลาน
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
จะตายจะตาย ใครเปิดตลาดบ้านกูวะ
ข้างใต้ตีนเราไงมันมีตีน
นิวแคสเซิลด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่
โอ้ โอ้ชิต
วอลลี่ รวยอะมึง skin รวย skin คนรวย
กูไม่มีคิวแล้วอ่ะ
เฮ้ยมีคนมาชิด
มันยิงที่ล่างยิงที่ล่าง
ใช่ใช่ใช่มัน <chuckles>
Let them fight
เล่นด้วย เล่นด้วยกัน <chuckles>
เสร็จเจาะไปเลยว่ามึงเดี๋ยวกูรอโดของไอ้สัส
แท็กทีมเรา มันอยู่ข้างใต้มันไม่ขึ้นมาชั้นสอง เอ้ยบ้านเราชิวจังวะ
แต่กูไม่คิวกูเสียว บ้านนี้ยิงตรงนี้ได้ยิงตรงนี้ เดี๋ยวคิวมันก็หมด
เขาเมา เมาเกาะเมาเกาะ เมาเกาะ
โอเคโอเคโอเค แล้วมึงอะ
อ่ะ
ฮะ ยังไงครับ ยังไงครับไอ
หมดแล้วไง <chuckles> นี่แหละหมดแล้ว
อ๋อ
โอ้โห มึงก็ จะไปโผล่ทั้งหัวดิ
มันอยู่ข้างใต้สะพานเลยน่ะ
เอาไป หมดแล้วนะไม่มีแล้วนะเกลี้ยง
โอเคโอเค ฮีชิว
เหลือแต่ระเบิดกับเลือด
ไม่มีคน
เดี๋ยว กูพีคให้ ปืนกูแรง มึงอย่าโผล่ทั้งตัวโผล่แต่หัว
โอ้โหกับตาย
โอ้ ระเบิด
โอ้โหฟิว
ล้ม กูยิงไม่มีก่ออยู่ น่าจะใกล้ตายแล้วตัว
โอ้
ขอไปเผา
สองคนเลยตรงเนี้ย
เอาไปเผามันอีกรอบ ไม่ล้มอ่ะมันไม่ตายว่ะ เฮ้ย
ตรงนี้มีที่นึง เดี๋ยวคิวมันหมดแล้วเดี๋ยวโลก ก็แตก
ไม่มี ก่อกูแตกแล้วไม่น่าไปวัดเลย
โอ้โห กูยิงไม่กูโดนลัดหมดเลยสัตว์เอ้ย
ลงมาแล้วครับ
ไอ้ทัดกูอยากได้
มานี่มานี่มานี่มันอยู่ใต้ตีนนั้น
กูว่าจะวิ่งไปเอาเกาะกล่องนั้นแม่งไม่ได้ว่ะมีคนจ้องกูอยู่
มาตรงนี้เลยถ้าจะเอา
โอ้ทัดมีคนยิงกูข้างหลัง
เฮ้ย
มันมีคนจ้องบ้านเราอยู่
มาเล่นชั้นสองได้ไหมชั้นสองดีกว่า ชั้นสองเยอะสุด
ตายไอ้คนที่จ้องกูตายกูจะไปเอาเกาะ
โอเค
กูไปเลยนะกูไปเลยนะ
ข้างล่างมีนะ
โอ้โหโคตรบ้า
ว้าเรียบร้อยแล้วครับ
โหมุมกูไม่เห็นเลย
อยู่นั่นน่ะอยู่ อ๋อเหลือตีสองตัว ตีนี่สองตัว
กูไม่มีเน็ต
มันชุบใต้สะพานใต้บันได โอเคสวย เฮ้ยวงเป็นใจมึงนั่นน่ะ มึงยืนตรงขอบได้เลย
ไม่โดนจ้า
ระวังมันจะย้อย ย้อย ยิงได้ไหม
ไม่ได้
ซ้าย เออ มันจะย้อยอีก
โอ้ยระเบิดเยอะจังอะ
กี่ลูกอะ
ดูดิ
โดนตายระเบิดแน่
เฮ้ยกูหลุดจากวงไอ้สัตว์เย็ดบัวได้ ทำไมกูไม่คิวข้างบนวะ โอ้